วันนี้เรามีเนื้อลูกวัว เหมือนเนื้อหมูเลยเนาะ เราจะมาทำลูกชิ้น ก็ต้องหั่นหั่นหั่นเนื้อให้เล็ก แล้วเราก็เอาไปปั่น ปั่นเสร็จแล้ว แต่ปรุงรสด้วยเนาะ ใส่กระกระเทียมพริกไทย ปรุงด้วยผงปรุงรสเนี่ยแหละ ตามรสชาติที่เราได้ แล้วก็ บางคนเขาก็จะใส่ รากผักชีเม็ดผักชีลงไปด้วยจะได้รสชาติกลมกล่อมขึ้น เสร็จแล้วเราก็ไปปั่น ปั่นเสร็จแล้วเราก็ไปแช่แข็ง เราทำแปลกกว่าคนอื่น แต่เราทำของเรา ง่ายๆเนาะ เอาไปแช่แข็งสัก ให้เนื้อได้ที่เลย แล้วเราก็ น่าจะเป็นชั่วโมงอยู่ เข้าช่องฟิตเลยนะ แล้วออกมาเราก็ปั่นต่อ แล้วเราก็นวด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  เสร็จแล้วแต่เราก็ไม่ให้เขาคลายความเย็นอะ เตรียมตั้งน้ำเลย น้ำอย่าให้เดือดมาก อันนี้เราก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เราปั่นหมูปั่นอะไรเราชิมรสเรียบร้อยเนาะ แล้วนี้ก็ตั้งน้ำ น้ำก็เป็นอย่าให้เดือดให้เขาเป็น น้ำนิ่งๆ แต่มีเม็ดเม็ดฟองๆอย่างเนี้ย แล้วเราก็ ปั้นลงไปเลยเป็นลูกๆ นี่ เราก็ทำใช้ช้อนนี้ คนปั้นไม่ใช่เรา เราไม่ได้ปั้น แล้วก็หย่อนตุ๊บ ลงไป แล้วก็หย่อนลงไป เดี๋ยวพอเขาใกล้สุกเขาก็จะลอยลอยขึ้นมาเนาะ แต่เหนียวติดมือหน่อยและเย็นด้วย ก็ปั้นให้ดู นี่มีเค้กทำให้เนียนด้วยนะ ที่แรกเราเข้าใจว่าเป็นเนื้อหมู เรามาทำเสร็จ พอเอามาต้มเป็นลูก ก็ว่ามันแปลกๆ แล้วเราก็มากินก็รสก็แปลก มารู้ทีหลังว่าเป็นเนื้อลูกวัว เขาจะคล้ายเนื้อหมูมากเลย พอเอาไปผัด ผัดนี่จะอร่อยเหมือนกัน ถ้าใช้เนื้อวัว ที่มีอายุมากแล้วเขาจะเหนียว แล้วเราต้องเลือกเนื้อ บางส่วนบางทีเราต้องใช้เวลา นาน เพราะเนื้อเขาจะเหนียวเนาะ อันนี้เนื้อลูกวัวนี่เขาจะนุ่มอยู่แล้ว นี่พอใส่ลงไปเสร็จเขาก็จะเตรียม ก็รอเขาแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตักขึ้นเนาะ ตักขึ้นแช่น้ำเย็นแล้วก็นี่เสร็จแล้ว ลูกชิ้นเนื้อลูกวัว เอาไปยำหรือไปปรุงอาหารแล้วแต่เราเนาะ เราทำเอาไว้ เนื้อใสขาวหน่อย